สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผัดกะเพรา
เอ้ยผัดพริกแกงหมู
อืมผัดกะเพราผัดพริกแกงหมูเว้าผิด ผัดพริกแกงหมู
ไปเมื่อไป
มาเด้อพี่น้องข้าว ข้าวเช้านำกันมื้อนี้ นี่แหละ กำลังร้อนเลย แซ่บๆเลย อืม พริกเป็นหน่วย บ่เผ็ดดอกพริก
เล็กน้อยกับเขาก็เบื่อในงานกินท้ายก็กินเนี่ยเขาจะบ่ให้กิน
อืม
กับโป้งกับเปียกก็ได้
มันยากงานศพหลายเนาะ
งานศพบางงานนี่ข่อยไปสองสองงานข่อยเมื่อยเลยจู่ไปงานศพหมู่โอ้เมื่อย
อืม เมื่อยแหล้ว
บ่ได้เฮ็ดเพราะปานใดเด้ ไปงานไปส่งสการให้ผู้มีเนาะ บัดนี้บัดมือใหม่มาไปส่งสการเฒ่านี่ฝรั่งบัดนี้นะเมื่อยเด้ไปงานแนวนี้นะบ่คืองานดองงานหยังวะ
ฝรั่ง อืม
ไปงานดองมาบ่ได้เมื่อยได้ไปเฮ็ดกับข้าวก็ได้
อืมเขาเฮ็ดกับข้าว
ตอนเขาไปเฮ็ดกับข้าวให้
เฮ็ดงานศพหน่อยเมื่อย
ข้อยเฮ็ดกับมันอีกอีอ้วนเป็นผู้หั่นเป็นผู้เฮ็ดอันผักให้ข้อยเป็นผู้ผัดเพราะว่าเนื้อเขาก็เตรียมพร้อมเรียบร้อย
อืม
บ่ได้ยากดอกข้อยเฮ็ดแล้วจนเบิดงานก้อยลาบนี่ไอ้ที่ก็เฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยว่างานนั้น อันลูกเฒ่าอันเฒ่าแจกนี่ลูกผู้โง่ง
อืม
น้ำข้าวปุ้นก็เฮ็ดไว้ยามมื้อแลงนี่สี่หม้อคิดเบิ่งหั่นเบิด
อืมบ่พื้นข้าวปุ้นก็คักอยู่เดะข้อย
ข้อยเฮ็ดไว้นี่น้ำยาอันนี้แหละน้ำยาปลานี่แหละน้ำยากะทิ
อืม
ใส่กะทิน่ะแซ่บอยู่ สี่หม้อ อันเบิดเบิดเบิดเกลี้ยงตำบักหุ่งเขาเจ้าก็มีคนตำต่างหากตำบักหุ่งบ้านน่ะขาดบ่ได้คือตำบักหุ่ง
เรือนงานเนาะ
อืม
เฮ็ดงานขาดบ่ได้
งานหยังก็ตามค่ะมีตำบักหุ่งนะ โจ้เงินในบัญชีเจ้ามีอยู่บ่ มีพอร้อย
บ่
มีเท่าใด
มันมีแต่บัญชีบ่มีอั่น บ่มีอันนั้น
แม่นสิให้โอนให้อีแท็กนั่นนะ
บ่มีบ่มี มีแต่บัญชีอั่นแบบบ่มีบัตรน่ะ
บ่มีแอปว่าแนวนี้
อืมบ่มีครับ
ต้องไปสุริเดชบ่บ่มีเวลาอยู่
ไปโอนเงินให้ติ๋ว
นั่นแหละบ่มีผู้ไปบ่มีไปอยู่หมามันมักเข้าเด้
อืม เงินติ๋วสิบบาทโอนน่ะ อื้อหือ ครับพี่น้องเอ้อ
มันบ่มีคนเบิ่งร้านดึงลงก็จนนิดจนเปื่อย
พริก
นี่ก็บ่ทันได้แล้วน้ำซุปก็ทันได้แล้วอยู่ เก็บไปหน้าล่ะบ่
ไปแล้ว อืม พริกไทยก็ลืม ลืมใส่พริกไทย